เตรียมเบเบดทั้งหมดที่มีในบ้านเพื่อที่จะไปแข่งเบเบดและทุกคนในบ้านก็ไม่คิดเลยว่ามาแข่งครั้งนี้จะได้รางวัลเป็นเบเบดกลับบ้านถึง2รางวัลเพราะคนมาแข่งในงานนี้เยอะมากหลายร้อยคน
เราได้ lucky draw ฮะ อันนี้เป็นของน้องมาเวลได้ฮะ อันนี้ป๊าป๊าได้ฮะ
ที่ป๊ากับมาเวลได้รางวัลเป็นการวัดดวงล้วนๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าทั้งสองคนโชคดีมากๆ มางานใหญ่งานแรกก็ได้รางวัลด้วย แล้วเบเบดตัวที่ป๊ากับมาเวลได้ น่าจะเป็นเบเบดตัวที่เจ๋งๆด้วยค่ะ ซึ่งแม่ก็ไม่รู้เลยว่ามันเจ๋งยังไง ใครรู้ก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ
01 อันไหน โอ้โห โชคดีมากเลยดูหน่อยดูหน่อย
ได้พีที
ดีใจไหม lucky draw แล้วก็ lucky ทั้งจุ่มเลย
อันนี้ได้ตัวโหดสุด โหน้ำลาย ตัวโหดสุดพีที
คนคิดว่าป๊ากับมาเวลโชคดีไหมคะที่ได้2ตัวนี้